สวัสดี
นั่ง
อ่า
เห็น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 
กอดกกเป่า
เฮ้ย
เหงาคือคนเป็นบ้า ผู้บ่าวบ่ได้
เดี๋ยวมาเตียงที่เล่นเอ็มวีให้เบิ่งเด้อ
มาหา จังแมนโพดแทนอ คิดฮอดอ้ายแหงบ่เห็นอ้ายมาหา สัญญากันไว้อยู่เถียงนา อยู่ข้างกกเป่า แท้นอเฮา
กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่คู่สู่คนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้กะบ่เสียงกับทางบ่เตียงลุงเฮิมบ่ดีพี่น้องเนาะมานำกันสี่คนสามคันรถพี่น้องเอ้ยเข้ามาบ้านนาจานพี่น้องเอ้ยเมืองอาจสะพังทอง แขวงสะหวันนาเขตนี่แหละพี่น้องเนาะมาช่วงบ่ายโมงนี่พี่น้องเอ้ย อ่าแน่นอนพี่น้องบ้านนาจารนี่ก็ FC หลายคนอาจจะฮู้คุ้นเคยกันแล้วพี่น้องเอ้ยอืมสำหรับทางบ่เชียงนี่ก็เข้ามาเป็นครั้งแรกเลยพี่น้องเนาะอ่าก็ได้ติดตามอัปเดตอานาทางอ่าช่องเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยอ่าช่องนี้ก็เป็นไปบ่ได้หรอกพี่น้องเนาะบ้านนาจารนี่ก็อ่า FC พันธุ์แท้อาจจะคุ้นเคยกันดีพี่น้องเอ้ยโดยไปพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งไปรับไปชมน้ำกันพี่น้อยว่าจะมาหาไผพี่น้อยเนาะตอนนี้ก็น่าจะใกล้เข้ามาฮอดแล้วพี่น้อยบ้านเฮือนซานของอ่าครอบครัวเพิ่นเนาะมาตอนนี้มาฮอดแล้วพี่น้อยปานโธ่เนาะเห็นแต่ในคลิปพี่น้อยสำหรับทางบ่เชียงกันเนาะอ่าเนาะเลยเลยโอ้กำเพงอ้อมอย่างดีเลยนี่พี่น้อยเนาะ อ่าเพิ่นอยู่บ้านเฮือนซานบ่เนาะนี่พี่น้อยอันนี้ต้องถามทางบ่เตียงนํพี่น้องเนาะว่าทางบ่เตียงพามามื้อนี้พี่น้อยพี่เชียงก็บ่เคยมาจักเทื่อ <laughs> โดยไปพี่น้องเนาะเดี๋ยวลงไปครับไปชมเบิ่งนํกันพี่น้อยอ่ะโอเคพี่น้อยเนาะอยู่หน้าบ้านเฮือนซานของสาวพรกับบ่าวแม็กพี่น้อยว้าโตเห็นแต่ในคลิปเนาะบ่เชียงก็ติดตามเพิ่นตั้งแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ ฝั่งไทยได้สองปีที่แล้วพี่น้อยอ๋อเนาะบดี มานำกันสี่คนมื้อนี้พี่น้อย
เดี๋ยว พี่น้องมันนี่พี่น้องเอ้ย
อื ม
ไปไปเบิ่งกุ๊กเป้าเรา
เฮ้
ไปสิพาไปเบิ่งกุ๊กเป้า
กุกเป้า
ที่เรา
ที่มาที่ไปเห็นบ่จุดกำเนิด
กำเนิด โดย
ว้าวพี่น้องจ้ะไปซะเนาะเดี๋ยวจังมาเบิ่งกันนะอ่างน้ำแล้ว
เด้อเด้อก็ก็
อ่าโอ้เนาะอ่าทางบ่เตียงกับลุงเคิมไปก่อนแล้วเนาะ พอแม็กพี่น้องเอ้ยว้าเห็นตัวจริงเสียงจริงเนาะ
สบายดีพี่
ว้าด
ฝากซ่องบ่แม็กหน่อยเด้อ
ู อ่านเห็นว่าผักช่อง <laughs> อู้อะไปเบิ่งกกเป้าก่อนพี่น้องเอ้ยพุ่นแหละอืมโอ้สวนเนาะหมักพริกหมักพายหมักพริกหมักเขือสมปิสมพันธุ์โอ้โอ้เราเลี้ยงหมูน้ำเด้นี่เนาะโอ้พี่น้องเอ้ยโอ้เลี้ยงหมูน้ำอันนี้นะเพิ่นพาไปเบิ่งอ่ากกเป้าพี่น้องเอ้ย มันกล้าเบิดแล้วนี่เนาะแถวนี้กะอ่ะฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยกกเป้า
พวกนี่แหละเนาะ
ต้นต้นเอ็นนะเฉพาะนะต้นต้นเอ็นนี่เนาะบ่แม่นต้นใหญ่นี่เนาะ
อ๋อโธ่
เป้านี่ใบมันหอมเลยเนาะ
พี่น้องเอ้ย
โอ้ยมุกเข่าให้เล็กน้อยกิน
ไอ้ไอ้เข้าให้เด็กน้อย
พวกเข้าไอ้เด็กน้อยแบบ
ตักน้ำกินเนาะ
พร
ยัง
เจ้ากอดแบบใด
เอาแบบนั้นเลย
บ่แบบใดแบบสาธิตให้เบิ่งดูแบบใดเจ้ากอดแรกๆนะอ่า แบบใดก็
โดย
อ่า แบบใดก็เจ้ากอด
แล้วก็แบบนี้แหล้วเนาะ
แบบที่บ่
โดย
แล้วแล้วห้องเพลงไปนำบ่
โดย
โอ
บ่ให้เราลองให้เบิ่งบ่ได้บ่
้ เออจักช็อตเดี๋ยวบ่
บ่บ่มีมีลิขสิทธิ์
จักช็อตจักใด
มันม่วนได้นี่นะอ่าได้บ่จักเพลง
บ่
ได้อยู่บ่
แบบ
เออเอาเอาจังใดก็รบกวนหน้อยหนึงพี่น้องกันเนาะ
เลยเลย
อ่า ได้มาฮอตที่แล้วก็ อ่าจัดสักเพลงหนึ่งเนาะ
คือ เอา
อ่าเพลงเอาต้นฉบับรถพี่น้องเลย
โดยที่ เอา
เนี่ย
มาโจกกับเป้าเลย
ได้ไหนก็ได้รบกวนนะก็รบกวนเต็มที่เลยมื้อนี้
โดย
โดย
อ่า โดยเนาะสบายดีทั้งบ่ช่องบ่เชียงนำ
โดย
โดยและสาวพรเนาะพี่น้องเอ้ยติดตามมานาน
เด้อ เจ้าเจ้า
เพราะว่า
อืม
มีแต่ FC เจ้าได้สะพร
เดี๋ยวสิมา
แม่น
โดยเดี๋ยว
เลยนี่
สอง
โดย
สิมา
ปีพุ่นไรนี่
อ่า อ่าพี่น้องเอ้ยอ่ะเห็นอยู่บ่
เห็นอยู่เนาะ
พอดี
นั่ง
อ่า
เห็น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 
กอดกกเป่า
เฮ้ย
เหงาคือคนเป็นบ้า ผู้บ่าวบ่ได้
เดี๋ยวมาเตียงชิเล่น MV ให้เบิ่งเด้อ
มาหา จังแมนโพดแทนอ คิดฮอดอ้ายแฮงบ่เห็นอ้ายมาหา สัญญากันไว้อยู่เถียงนา อยู่ข้างกกเป่า แท้นอเฮานั่งกอดกกเป่าเหงาแท้นอผู้บ่าวพอแล้วเพราะว่าบ่อัน
พอแล้ว
อยากอัน
โอ้
โดย
ว้า
หลายเด้อสะพร
ขอบ
พอแล้ว
นี่ก็ขอบใจได้หลายเนาะ
เด้อ โดยขอบมุกขอบใจหลายๆ
อืม
อ่า
จ้า
ก็บ่อยากเพราะว่าเสียงมันอยากแหบอะนะมัน
อ
โดยื
มบ่
เจ็บ
โดยโดย
เป็นหยังบ่เป็นหยังจำนี้ก็ถือว่าได้แหละ
ถือว่า
โดย
รบกวนแหละพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ยถือว่า
เพราะว่า
อ่า
ก็เฮ็ดเพลงใหม่ออกมาอยู่ แต่ยังบ่ได้ใส่ MV เพลงตัวใหม่
อันขอโทษเด้ออันนี้เพลงที่เจะห้องเมื่อกี้นี่มีลิขสิทธิ์บ่
บ่มี
บ่ได้มีเนาะอ่าพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าเฮาเฮาฮ้องเองนี่มันมันเฮาเป็นเจ้าของเพลงเลยแบบเฮาฮ้องเองนี่มันจะบ่มี
อื
ถ้าไปเอาดนตรีเขาแล้วมันจะมี
ม
เพราะว่า
อืม
เพราะว่าเขาเฮ็ดดนตรีอะนะมันอ่าคนไทยเฮ็ด
โดยโดยโดย อื
โดยโดย
ก็คือมี
มอ่ามันมันถ้าเต็มระบบนะมีเนาะ
แม่น
อ่าๆขออนุญาตเด้อขออนุญาตลง YouTube เด้อ
โดยลงเลย
เออ พี่น้องเอ้ยขออนุญาตสาวพร
เพราะว่าจะมีอ่าเพลงใหม่ก็เอาลงก็ได้ประมาณอ่า2-3 แสน
ชื่อได้ใดอืมชื่อว่าในใดนั่นคือ
ยามจนคนนินทา
ยามจนคน
ก็คือ
ยามจนคนนินทา
นินทา
โดย
เอาฝาก FC ทั้งเบาเตียงช่องลุงเฮิมช่องเบาเชียง
โดยก็อ่า
นี่เด้อเข้าไปติดตาม
ฝากฝาก FC อ่าทางบ่าวเตียงไปติดตามเพลงยามจนคนนินทาก็คือแบบ อ่า ผู้ใดที่นินทาเราผู้ใดที่เว้าเราเลยแบบ และอยากให้รู้ไว้หั้นนะว่า
อื ม
มันมันเพลงนี้มันมีแบบความหมายจั่งใดหั้นนะ
อื
ก็คือหลายคนเข้าไปฟังอาจสิ
ม
โดยโดยเข้าไปฟังเบิ่งเนาะ
รู้ โดยเพราะว่า
อ่าอ่าเอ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 าน้อยหนึ่งได้ป่ะเอาท่อนฮุบท่อนหยังก็ได้แบบให้
นะ อ่าโดย
ให้อันน่ะ FC ได้
โดย
อ่ารับฟังนำกันน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยอ่า เพลงเราอ่า ล่าสุดนี่
ชีวิตคนจน สู้ทนต่อกับปัญหา พี่น้องเพื่อนฝูงอาวอา นินทาว่าเฮาบ่ดี ก็เพื่อความจน เป็นคนให้เกียรติศักดิ์ศรีให้บ้านเขาบ่ว่าดี เขาสั่งทั้งเว้าเยาะเย้ยยามเฮา บ่พอแล้ว
เอาเอาได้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 
เออเลย
พอแล้วพอแล้วพี่น้อง
ได้ได้
ได้ได้
ห้อง
อ่ะถือว่าเป็นท่อน
ได้ได้
ห้องลายแบบ
เออ
ฮุบเนาะ
มันเมื่อยมันอยากเจ็บ
อืมท่อนฮุก
อยู่อยู่
คอ
โดยโดยโดย
ในช่อง YouTube
เออในช่อง YouTube ของสะ
บ่แม็กบ่
สาว
อ่าทางไหน
พรบ่
พร
ติดตามได้ทาง
สะพรเนาะ
ช่อง YouTube สะพรชื่อว่าจังใด
ไหนเนาะสะพร
พรน่ะเด็
สุ
สาวพรน่ะเด็
พร
แม่นสาวพร
อันละล่าเนาะ
สาวพรบ่
แม่น
บ่ได้มีปีกมีปลายบ่
มีสาวพรพิลาไว้เด้
เออเพราะว่ามันมันหลายเฮงพี่น้องเอ้ย
แต่ภาษาไทย
ยันมีปลอมน้ำหั่น
โดย
อืม
ช่องบ่แม็กกะ
น่ะ
มีหลายพร
สามบ่อันเด้
แม่นเขาปลอม
เอ่
อ่าใส่ช่อง
อสองช่องสามช่องพี่น้องเอ้ยเนาะต้องต้องต้องเอาแบบอ่าอ่าช่องรัก
แม่น โดย โดย
ต้นฉบับเนาะ
ต้นฉบับแท้ๆ
อันนี้ค่ะ คือเจ็บคอเนี่ยค่ะบ่เจ็บคอก็สิฮ้องให้ฟัง
อ
แบบเต็มระบบ
จบ
ืมบ่สบายพร้อมแล้ว
เลยนะว่าอะไรกันเนาะ
โดยเพราะว่า
เจ็บคอ
โดย
ยังบ่เต็มระบบปานใดพี่น้องเอ้ย
ก็เสียงยังโดยก็เสียงยังยังแหบอยู่
นะ แต่เพลงเนาะเนื้อหาก็ถือว่ากินใจอยู่
คักอยู่ได้เนาะ
อื
โดยเนื้อหาน่ะ
ม
อ่า
แบบว่ามันมันคล้ายๆอ่
ดี
เวลาเขาจนแล้วคนนินทา
า แม่นขออนุขออนุญาตพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น แล้วเวลาเรามีแล้วแบบ มามามาเว้าว่าพี่ว่าน้องหั้นนะ
อืมเอาว่าง่ายคือ
อืม
อืม
เข้ากันกับคำโบราณเพิ่นว่าเลยยามทุกข์คนบ่ว่าดียามมีเพิ่นจึงว่าพี่น้อง ประมาณนั้นโลดเนาะ
แม่น แม่นเนื้อหาเพลงเราก็จะเป็นแบบนั้น
อ่าประมาณนั้นประมาณนั้น
ถ้าตอนจบมันจะเป็นแนวนั้นเลย
อืม
ก็คือ กาเข้าไปเบิ่ง YouTube กะสิเห็นแบบสิเห็นอันถ่าย MV มันก็สิเป็นแบบนั้นเลย
อืม
เต็มระบบเต็มระบบ
โดยโดยโดย
เต็มระบบ
เข้าไปเบิ่งได้
เลย
เข้าไป
เนาะ
เบิ่งในช่องอ่าสาว
เข้าไปฟังละ
สาพร
พรเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย
เพลงอันนี้หากจะบ่มีลิขสิทธิ์
สาวพรพีรวัน
แม่
ภาษาไทยเนาะอ่าชื่อช่อง YouTube เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นพี่น้อง อันนี้เขาไปเบิ่งกา
ฝากไปติดตามนี่
เขาไปฟังกับบ่มีอ่าบ่มีลิขสิทธิ์เพราะว่ามันเป็นสองเราเอง
แม่นแม่นแม่น
เฮาบ่เฮ็ดลิขสิทธิ์ไว้หั้นนะเพราะว่า มันยากนะสิเว้าแล้วก็ลิขสิทธิ์
แม่นแม่น
โดยโดย
ก็เลยว่า ไผเข้าไปฟังไผเข้าไปเบิ่งก็ได้
อ่า
เพราะว่า
โอเคพี่น้องเอ้ย
มีหลายเพลงอยู่เฮาเฮ็ดมาค่ะแต่ว่า
อืมมีมีอยู่บ่อัลบั้มต่อไปนี่สิฝากพี่ฝากน้อง FC ทางบ่เตียง
จะมีอ่า
ชื่อว่า
ย่านอ้ายให้สิจอมือถือก็ยังบ่ได้ถ่ายลงอ่า MV
ย่านอ้ายให้
ใส่จอมือถือ
ใส่จอมือถือ
ให้ไปโจ
แม่
นั่นแหละให้ใส่จอมือถือนี่
ให้ น้ำตาใส่จอโทรศัพท์เนาะง่ายๆกัน
มันมันมันเป็นได้ได้นี่เนาะ
อ่าเนื้อหามันจะเป็นคือเพลงไอเวียงอนุไซจะคือเพลง
เนื้อหา
อ่าบ่อยากเชื่อสายตามาฮู้ว่าแผนของน้องหลายใจ
คล้ายๆ อ๋อคล้ายๆว่าอ่าแฟนไปหลอกลวงแต่เบิ่งวิธีจะให้ในโทรศัพท์เลย
คล้ายๆว่า
คิดบ่
อ่ะคุยกับคนใดกับไปนำคนนั้นหั้นนะความหมายอะนะ
อื ม
เพราะว่า
อ่าๆ
อ่า คุยกับคนใดกับไปนำคนนั้นซะหั้นนะก็เลยว่า
โดยโดย
อืม
ย่านอ้ายให้ใส่จอมือถือ
อ๋
บัดสุดท้ายอะนะ
อื
อโอเคโอเค
ม
มีกาสิมีอ่าหลายต้นหลายเพลงอยู่ แต่ก็ยังยังอ่าบ่มีเวลาแบบ
อืม อ๋อ
คันมีเวลาสิได้ฟังหลายเพลง
ได้ได้ได้เอาคันถ้ามีเพลงใหม่ก็ส่งให้ทางบ่เตียงแหน่นั่นคือสิอ่ากดไลค์กดแชร์ให้เนาะแล้วก็
โดยโดย โดยเดี๋ยวสิอ่าส่งให้
FC ทางบ่เตียงเนาะ
เพราะว่า
พี่น้องเอ้ย
บ่าวแม็กก็เป็น FC บ่าวเตียงอยู่เพราะว่าบ่าวแม็กเข้าเบิ่งช่องช่องบ่าวเตียงตลอด
อ่าน โอ
แล้วก็เฮาก็เข้าเบิ่งอยู่โดย
้ขอบบุญขอบคุณบ่แม็กหลายๆเนาะ อ่า
เข้า
โดย
ต่างคนต่างเป็น
เบิ่ง
FC กันบ่อันนี้
แม่น
อ๋อ
โดยเพราะว่าเฮาก็เข้าเบิ่งเพราะว่า อ่า ไอ้แม็กเรามักชีวิตบ้านๆ
โอ
ก็คือ
้
อ่าบ่าวเตียงไปถ่ายที่แบบชีวิต อ่า เป็นอยู่แบบบ้านๆหั้นนะก็
อืมโดย
โดยโดย
คือมักแบบนั้น
โดย อ่า
ก็คือสาวพรกับมักที่แบบชีวิตบ้านๆก็คือแบบมักที่ไปอ่าซอยเรือโบไปถ่ายแบบที่ซอยเรือแล้วก็แบบให้กำลังใจคนที่แบบบ่มีหยังหั้นนะ
โอ้
โดยโดย
ขอบใจขอบใจหลายๆ
พรก็ แต่
โดย
สะพร
สาวพรก็ขอบใจบ่าวเตียงที่แบบให้กำลังใจ อ่าหลายๆคนแล้วก็อ่าที่ซอยเรือหลายๆคนในในวันที่บ่มีหยังแล้วก็ในวันที่ลำบากอะสาวพรก็อ่าให้ให้บ่าวเตียงอ่าเฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็ขอให้บ่าวเตียงอ่าสำเร็จในเวียกงานหรือว่า อ่าในในการที่เอาลงคลิปก็ให้ยอดวิวหลาย
โอ
โดย
้ยส
ๆสาวพรก็เป็นกำลั
โอ้
าธุ
งใจให้
โดยทั้ง
โดยโดย
สะพรเนาะพี่น้องเอ้ยไปสรุปกวนสะพรแล้วเดี๋ยวกลับเข้าบ้านบัดนี้
โดย
เดี๋ยววันน่ะขอถ่ายรูปหน่อยหนึงอ่า
โดยโดย
โดยโดย
ใดๆก็มาฮอดกกเป้าเลยพี่น้องเอ้ยขอถ่ายรูปบนกกเป้า
โดย
หนึ่ง
ดู
สองสาม
ลูกเป้านี่ยากเลยเนาะ
หนึ่งสองสามเอ้ย ยากได้อเพื่อจะได้มาแม่
เพราะว่าเพราะ
เออ
มาแม่
ว่าเป็นเป็น FC ของสะพอนมาโดนเติบพี่น้องเอ้ย
เออเนาะ
เลย
อ่ามื้อนี้
มาแม่มาเชียง
เอา
นะเดี๋ยวขอถ่ายครับเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งไว้ก่อนก็ได้กล้องค่อยนะ
โดยโดย
อืม
ตอกก่อนสตาร์
อ่าเนาะโอ
อันนี้นี่คือเบิ่งด้วยนี่
้
แล้วตอกเล็กตะปูไว้นี่
แรกแรก แรกแรกๆ
อ่าพี่น้องไอ้ต้นฉบับ
ถือว่าถือถือว่าอยู่
อ๋อเนาะ
อยู่ได้มาโดนหลายหลายปีแล้วนะสะพร
เนี่ยหลายปี
หลายปีค่อยว่าเนาะเพราะว่า
อันนี้บ่กกเป้า
อยู่ได้มาหลายปี
ตุกเป้า ตุกเป้าตุกเป้าเสือพร
โดย โดยอยู่มาได้หลายปีแล้วเพราะว่าต้นมันใหญ่แต่พอปลายมันก็เริ่มดอกแล้ว
อืม
โดยโดย
แม่น
อ่าตัวนี้มัน
ไป
เพราะว่า
เริ่มเซ
จ้ะ
เริ่มเซเลยพอดีเลย
พอดีกอด
โดย
พอดีกอด
ตัวนี้ได้ใหญ่ครับมันแม่นบ่อนบ่
มันใหญ่
โดยต้นนี้ต้นนี้เดี๋ยวต้นนี้น่าจะเกิดน้ำหลังต้นนี้ครับ
เตียง
โดยโดยไปจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวกลับเมื่อเฮือนบัดนี้
เพราะว่า จะได้กับ อาสะพรขอบคุณ
อืม
อ่าขอบใจเสือพรหลายๆ
ขอบคุณเด้อสะพรเด้อขอบใจหลายๆปะ
เมื่อต่ออยู่เฮือนเดี๋ยวจะเอาปลากระป๋องมาให้ทั้งเสือพรกับ
โดยโดยโดย
โดยโดย
บ่แม็กซิมพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเปิดบ่
โดย
อ่าเนาะโอ้รถจนลำหน้าเนาะบ้านเนาะ
โอ้พี่น้องจะดำให้ดำหน้าเรียบร้อยบัดนี้
เขาใส่น้ำดูดเขา เขาใส่น้ำดูด
โอ้ผู้ดูได้ห้วยนี่บ่
ดูดให้น้อง
อยู่น้ำห้วยน้ำนองเนาะ
เนี่ยเขาใส่น้ำดูด
มันน่ะนะ
เขาแบบเขา
อ๋อเจ้า
ห้วยนี่ไปได้อยู่บ่สะพร
ห่วยอันนี้ค่ะรถใหญ่น่ะ
ไปสิอยากหาไปหาดิ
ไปได้แต่ข้างหลุมข้างข้างกัวกัวอู่น่ะบ่ลง
โอ้
ทั้งหลุมทั้งหลุมทั้งห่วยน่ะ
บ่น้ำมันแห้งอยู่บ่ทางลุ่มอยู่
รถลงน่ะ น้ำมันน่ะ
ถ้าเช้าลุ่มๆอยู่ไปได้บ่
ได้มันมันบ่มีน้ำดอกเพราะว่าฝนมันบ่แห้ง
อืมโอเคโอเค
อืม
อ่าสิไปหาลุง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 พันธุ์บ่
แม่น
อ่าเราอยู่เฮือนอยู่บ่เนาะ
พอพัน แล้วนอนนา
กุ๊กเป้า
ไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปหาไปชมกันอยู่เฮือน
นอนนาอยู่นาพุ่นบ่ ที่ข่อย
สาวพรนำกันอีกรอบหนึงพี่น้องเนาะ
นาอยู่เดินเป็นแฟนอยู่กับคุณย่าเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย
อืมเนาะไป
ต้นต้นหยังค่ะนี่สะพอ
ดู
ต้นมะอือ
ไปเข้ามาเบิ่งพี่น้องเอ้ย
ต้นมะเออพี่น้องเอ้ยต้นมะเออต้นมะเขือเนาะ
แม่นแม่
ปลูกหลายอย่างหลายแนวเนาะนี่เนาะ
โดย
โอ้โตคอนี่เด้อพระอีตู้นี่สาวพร
เอาโลดได้
ใส่แกงเฮ็ดเนาะ
เออเอาโลด
พี่น้องเอ้ยใช้
อืม
มาเบิ่งอ่าสระน้ำ
โอ้ สระว่ายน้ำเนาะ
หนาวก็หลายอยู่
สระว่ายน้ำสะพอนพอดีมาใส่แกงเฮ็ดเพาะบ่เสียงเลย
มีมีมีพอื
อ มนี่ดิพี่น้องเอ้ย
โดยโอ้ยหลายหลายสะพอนอยู่ริมทาง
สระว่ายน้ำเนาะเห็นแต่ในคลิปเพิ่น
เออแม่แล้วเนาะอันทางคุณอัศพรน่ะเนาะ
อื ม
โดยหลายพี่น้องเอ้ย
หลาย
โอ้น้ำคือสีเขียวคักแท้นี่
มันเป็นอันน่ะมันบ่ได้ใส่แล้วบ่
ยามฝนบ่เชียงนี่เป็นจังซี่
อืม
อื
อันนี้ที่ไปซื้ออันนี้วนมาอยู่
ม
โอ
อืม้
ยสบายดีทั้งบอลี่ทั้งสาวพรเนาะโดยบ่เชียงน้ำโดย
โดยสบายดีเนาะ
โดย
บ่แม่นอย่างนี้มื้อนี่ได้มาแล้วพ่อพระอีตูงาม
โดย
เลยเอาแล้วสิเป็นหยัง
ถือว่าเป็น ถือว่าเป็นบุญปากได้สาวพรได้ขออนุญาตลุงขออนุญาตมา
เอาโลด
พระอีตูมาแกงใส่เห็ด
โดย
งามเนาะผักตูแล้วกะ
คันลกเมื่อปลูกก็ได้คันว่าเอา
โอ้เอาจังสิ
หาดให้ปลูกอีก
ลุงบ่ลุงบ่เด็ดแล้ว ลุงสิลกมาปลูกพระอีตูสาวพร
บนเลยวะ
ขออนุญาตอีหลี
โดยแล้วมาปลูกโลด
ขั้นขายกันซื่อๆมื้อนี้นะ
แล้วมาปลูกโลดเพราะว่า
อ่า
อืม
ถือว่า
มันมันหลาย
ถือว่าเอาต้นไผ่ตู
หม่อนเอกปือ
โดยโดยบ้านเองกับมือ
เนาะ สถานที่บ้านค่ะอ้อม
พอยังไรอีกสามต้น
บ่ลองบ่ลองอ่ะ
ใส
ถ้าเราจังหน่อยบ่ลุง
โอ้ตัวนี้นี่
ลงหมดแล้วเขาลงอยู่นะเขา
เขาลงอยู่เนาะ
แม่นเขาที่ฝ่ายมาผู้ชายก็ลงหมดแล้ว
โดยโดยแต่ว่า สำหรับลุงนี่ลุงลุงลุงลงได้อยู่
โดย
แต่ว่ามันสิปัญหาพัวมังไง
โดย
มึงนะ
ขึ้นบ่ได้พี่น้อง
ได้ฮะเด้
มันเย็น
เอ๊ะมันน่าสนใจ
นะ
บันไดน่ะขึ้นได้อยู่เจ้าเบิ่งหุ่นลงหุ่นลุงแน่เบิ่งหุ่นลุงแน่เนาะสาวพรเนาะ
โอ้ยเขาลงอยู่
ตุ้ย
มันสิลอย
คนอ้วนแห่งโดดลงใจว่ากัน
ได้เฮานะเฮาตุ้ย
สิลอยอยู่หันเลยบ่
งามเนาะ ใช้งบประมาณเท่าไหรนี่ โทษเด้อ
โอ้ อ่าสิบกว่าล้านเลย
สิบกว่าล้านเนาะสาวพรเนาะ
เงินบาทเด้สองหมื่นเนาะ
เป็นเป็นเงินบาทกับประมาณอัน
สองหมื่นบ่สองหมื่นกว่าเนาะ
สองสองหมื่นสองหมื่น
โอ้มัน
สองหมื่น
กว่า
คือก็ก็ถือว่าใช้โบราณปานใดเนาะ
ปลาย โดย
อืม
อ่า
อื ม
เฮ็ดขึ้นหลังคาบัดนี้เนาะจักหน่อย
โดย
โดย
ตั้งแต่
อ่า
คลิปแรกๆที่สาวพรลง
โดย
ตามจนมาฮอดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยแล้วมาเยี่ยมมายามบ้านเพิ่นโอ้ย
นี่ยังที่อ่าชื่อชื่อแนวอันเฮ็ดให้น้ำวนมานะ
ก่อน
แมงเมาแมงอิหยังก็ฮะ
โดยโดย
แมงเมาที่สุดท้ายออกอยู่ยังบ่ได้เปลี่ยนหรอก
พี่น้องเอ้ย แมงเมา
โอ
โดยอันนี้นี่
อื
ขอสะพอนขออนุญาต
้
ม
ถาม เวลาเปลี่ยนน้ำนี่เปลี่ยนจังไดเนาะ
อ่า ดูดออก
จูบหมองเนาะ
โดยโดย
อืม
ใช้จักรบ่
บ่ได้เฮ็ดท่อลงทุนบ่
จักรสูบมาเลย
บ่ดูดออก
โดย โอ้ยสบายดีเด้อครับบ่เตียงเนาะเนาะ
ไม่บ่เอาไม่บ่สบายดีบ่แล้วบ่เอาแล้วจังหน่อยเดี๋ยวจะให้จับกล้องให้
อืม
ไปไปไปได้ได้ไป
โดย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 
มาเป็นน้องมาโตทางใน
ไปกระป๋องเนาะ
อืม
อ่าเดี๋ยวสิเอา
ไปอ่า แต่ละงานก็คือชั่วโมงละสองหมื่น
สมุงละ20,000บาท
โดย
เว้าหยังก็แล้วแต่ เจ้าสิให้ไปโฆษณาสินค้าหยังก็แล้วแต่ข้อยต้องเอาสมุงละ20,000บาท
โดย โดยแม่
อ๋
เบิ่งโลด
ชั่วโมงละสอง
อ
พี่น้องเอ้ย
หมื่นบาท
โดยโดย
เวลาเรามีค่าได้มีค่ากว่าแต่เฮาหลาย
ยังว่าอยู่สละเวลาก็ขอขอบคุญขอบคุณ
เออ
โดยสละเวลา
ทางสาวพรยังว่าอยู่
แม่นนั่นแหละ
ขอบใจหลายๆเด้อสะพรเด้อสละเวลาที่
อืม
หลายมื้อแล้วนี่มานี่เนาะ
มาต้อนรับเฮ้ยยังอยู่ฉันฮอดฉันฮอดชั่วโมงแล้ววะบ่ได้กัน
ยังยังบ่ทันฮอดชั่วโมงเนาะ โย
เพราะว่า
แต่เฮามานี่บ่ได้ได้เงินได้อพี่น้องไอ้เชียร์พักอีตู้พร้อม
เพราะว่าก็ โดยก็มีอ่าก็มีหลายงานอยู่ติดต่อมา
อื
แต่ว่ารถก็ยังบ่พอ้
ม โอ
ก็
โดย
อ่า
มีหลาย
โดย
รถรถเรามีปัญหาเนาะคือว่าบ่แม็กว่าเบื้องต้นอะไรไป
งานอยู่เวียง
ไปเข้าอู่
โดยไปเข้าอู่อยู่ไทย
อื ม
ยังบ่ได้มาเข้าเดือนหนึ่งแล้ว
ไปอยู่ไทยผู้
ไปเข้าไปถ้ำข้ามไปไทยพู้น
อยู่ อยู่จังหวัดขอนแก่น
ป๋อ
ปาโต
ไปงาน
อ๋อคือ
ไปส่งอยู่ขอนแก่น
อยู่จังหวัดขอนแก่น
คือไก่แท้
อ๋อตอนนี้ไปเอาไป
ไปงาน
เอารถข้ามไป
งาน
ไปงานแล้วข้ามไปเลย
เลย
แม่นแม่น
และลิ้นเบิดบ่จะบ่
รีนหมด
ที่จะลิ้นเบิด
บ่บ่แบบมันซึมอะนะ
อ๋อลิ้นมัน
อ๋อลิ้น
ลิ้นมัน
เชิม
ซึม
ซึมแหละ
ลูกสูบติดบ่สะพร
อะ สมมุติแม่แบบว่า สมมุติว่าเนาะเฮาเฮาใส่มาแล้วสามสี่มื้อแหละมันมันเบิดอีหยังนะมันซึมอะนะ
บ่สามสี่มื้อน่ะเบิดเลย
แม่นมันซึมเด้
โอ้บ่แม่น
อ่าก็
ลิ้นมันซึม
นะซั่นเนาะ
พอแล้วแต่อัน
ก็เลยว่าให้อ่าเฮ็ดเฮ็ดหัวใหม่เบิดเฮ็ดจักใหม่เบิดเฮ็ดหยังใหม่เบิดนี่
กินดินเนาะ
โดย
สูบก็เลยติดบัดนี้เนาะ
แม่นสุดติด
อ่าพี่น้องเอ้ย
ก็ว่าถ้าไว้อยู่จังหวัดขอนแก่น
เอาก็ ก็บ่ถ้ามีงานก็บอกบ่เตียงได้เด้อพาไปก็ได้นะ งานให้ให้ละ
เด้อ
งานแบ่งเล็กๆน้อยๆก็ <laughs> เออหยอกได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
จ้างหา
ยันว่าเอ้าจ้างมาเตียงขับรถให้ก็ได้สิพาไปดอก
เพิ่นสมมุติเพิ่นจ้างห้าชั่วโมงนี่ก็แสนหนึ่งแหละเนาะ
โอ้แสนบาทเลยแบ่งมาเตียงจักหมื่นจักใดก็เอานะสิมาหับดอก
โดย
เพราะว่า
จ้างมาละเมิดรีวิวร้านค้าให้บ่
เออพี่น้องเอ้ย
ร้านค้าบ่เตียง
โอ้โหยอมเลย บ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย
เพราะว่า
ครึ่งชั่วโมงอย่างงี้บ่ไหวเลยเนาะ
โดยเพราะว่ามาแต่จังหวัดขอนแก่นกะวันที่สิบอ่าวันที่สิบเก้า
เออ อื
โอ
วันที่สิบ้เก้ามา
ม
โดย
เพราะว่าอยู่ในเวียงกะมางานในเวียงก็เลยมาเลย
อืม
งานหลายเนาะ
โดย
อืม
ก็หลายอยู่ช่วงดำนานี่เขาอ่าแฮ่งมีงานหลายช่วงดำนานี่มีหลายเข้ามา
อื ม โดย โดย
แต่ว่าเขาติดต่อมาส่งสามงานน่ะบ่มีรถ
อืม
อ่า มือมื้อคืนนี่กะ ไอ้บอยติดต่อมาก็บ่มีรถ
อืมเกี่ยวกับหยังจ๊ะพ่อ
เกี่ยวกับขึ้นเรือนใหม่
โอ
ขึ้นบ้านใหม่
้ขึ้นบ้านใหม่ก็ต้องให้
โดย
แม่น
สาวพรไปเปิดงานนะเดี๋ยวนี้เนาะ
แม่นไปเปิดเพราะว่าเราสิเปิดขาย
แต่ชั่วโมงละสองหมื่นคือกันบ่
อืม
คันอยู่คันอยู่เบิดเบิดบื้อกะอ่าก็หลายกว่ากว่า20,000เพราะว่า มันมันมันจะมีเป็นแบบคอนเทนต์ถ่ายคลิปถ่ายหยังอะนะ
อืม
อ๋อมีมีหลายช็อตหลายขั้นตอน
สม ไปขึ้นเฮือนนี่นี่ก็ต้องหลายหมื่นได้พี่น้องเอ้ยเว้าขออนุญาตตั้งแต่สมมุติว่าบ่เตียงมีเฮือนใหม่สมมุติว่าบ่เตียงไปหาซื่อๆก็ได้บ่สิไปอยู่บ่
เออ โดยไป
ทางเทื่อบ่บ่เตียงบ่มีเงินจ้างอะนะหาเฉพาะไปขึ้นเฮือนแน่สินะเนาะมีแต่ลาบเป็ดลาบไก่แหล้วสู่กินหั้นนะก็สิไปอยู่บ่
โดย โดยเพราะว่า
ไปเอาด้วย
อ่า ช่วงช่วงนั้นมันบ่เจ้าหน้าบ่ค่อยมีงานปานใดมีแต่
อืม
มีแต่ช่วงมีแต่ไลฟ์สดทาง TikTok
โอ
โดย้โดยโดย
โดยโดยโดย
อยู่ในเรือนก็ไลฟ์สดทาง
พี่น้องเอ้ย
TikTok
อืมโอเคถ้าจะเว้าหลายเปลืองเวลาเพิ่นนี่เวลาเลย
โดยบ่เป็น
โดยโดย
เออ
อืม
หยัง
พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดย
บ่เป็นหยังแต่ละเวลาอยู่
อ่าชั่วโมงละ 20,000 บ่เตียงเกรงใจเลย
โดย
พี่น้องเอ้ย
ปากเหงื่อเลยเหงื่อแตก
หมื่น
ฮะ
เลยเหรอโดยโดย
หมื่นขี้ หมื่นขี้ตรงขี้พงใครได้เนาะ
โอ้พี่น้องเอ้ยเพื่อแตก
แม่นั่นแหละเนาะ
โวยเด้สิ
โดยโดย โดย
เริ่มมา
นะบัดนี้พี่น้อยทางบ่เตียงกำลังอันน่ะเอาปลากระป๋องมอบให้ทางสะพอนเนาะมาเยี่ยมมายามอ้าโธ่เนาะโอ้พี่น้อยอากาศก็ร้อนอ้าวแฮงโดมื้อนี้กะอะพอดีเดี๋ยวบ่เชียงจะอัน เอามีหมวกพี่น้อยหมวกมาให้ทางบ่เตียงเนาะหมวกที่ทางพ่อตุ้ยกับแม่ตุ้ยฝากมาอ่าให้บ่เชียงมามอบให้ทางบ่เตียงต่อพี่น้อยจะเอามามอบให้ทางบ่เตียงมื้อนี้แหละเนาะไปบัดนี้พี่น้อยโอ้เนาะอากาศก็ร้อนเอ้า
โดยฮ้อนมื้อนี้มาเตียงเลย
อืมมื้อนี้ทางบ่เตียงกับ
โดย
ปลากระปลาปลากระป๋องเนาะ
มอบปลากระป๋อง
โดย
กับเสื้อให้ทางสาวพร
อืม
เอามาให้เราตัวใหญ่
แม่นขอบขอบใจเบาเตียงทองที่มาอ่ะมอบเสื้อแล้วก็ปลากระป๋อง
เลยเลย เลย
อ่า ขอให้แบบถ่ายคลิปแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยกะ
เลย
อาจจะเพราะว่าสาวพรกะ รอดูรอเบิ่งคือกันเนาะรอเบิ่งเพราะว่ารอติดตามผลงาน
อื ม
เพราะว่าสาวพรมักที่แบบ อ่าซอยเหลือน้องๆซอยเหลือคนที่แบบบ่มีสิกินสะพรก็มักหลาย อ่าสะพรก็ชื่นชม
โดยโดยโดย โดยขอบใจหลายๆเด้อสาวพร
โดยกับใจทางสาพรเ
แม่
อ่า
นาะ
พี่น้องเอ้ย
โดยภาษาวันนี้ก็สิ
ฮะ
เดินทางเนาะบัดนี้
เดินทางแล้วบัดนี้บ่
โดย
อืม
บ่เชียงเลยอ่า
โดยภาษาอันสะพรครั้งแรกเด้อเนาะมื้อนี้บ่เชียงมาเยี่ยมมายามกับทางบ่แม็กอ่าสิได้เดินทางกลับก่อนเด้อบัดเด้อไปต่อก่อน
โดย
โด
บัดนี้เนาะ
โชคดี
ยโดย
มากับทางทีมงานมื้อนี้ก็
โชคดี
โดยอ่าอยู่ดีมีแฮงเด้อสาวพร
โดยโดย
โดยอยู่ดีมีแฮงโดย
ขอให้เฮงๆปังๆอ่ากับ
โดย
อยู่ดีมีแฮงอ่ะเบิด
บ่แม็ก
โดย
สี่คนนั่นแหละ
โดยโดยโดย
โดย ใจ
อ่าแต่อันลืมเด้อสาวพรเด้อ
จะหน่อยสิลืม
ว้ายคือรอบก่อนนั่นก็ลืมไม้
กลับกลับมาเอาอีกติ
อู้รอทางเวพุ่น
ไม่กะ
อ่า
เขาก็โทรหาเขาโทรมาเอา
โดย
อืม
เอ้าจะถือมายังว่าใช้
เพราะว่า
โดย
หมวกอะ
อ่ะบัดนี้ก็ว่าจะมอบให้ทางบ่เตียงหลายเทื่อแล้วพี่น้องเอ้ยตั้งแต่โพตุ้ยกับแม่ตุ้ยมาพุ่นละ
อืม
เป็นหมวกของคอน
มีหยังเนาะหมวก
เนาะ อ่ะเด้อบ่เตียง
โดยขอบใจหลายๆ
อ่าอันนี้ทางโพตุ้ยมอบมาให้เนาะแต่
โอ้
พิเศษแน่ก็อาจจะ
มีหยังอันนี้บ่เสียง
มีหม่องไข่เบียร์
เปิดเบียร์พร้อมเหรอ
อืมใช่ดี
นึก
พอตุ้ยแล้วแล้ว
ก็ดีแล้วไปขายเบียร์เลย
โอ้เห็นเห็นว่ามาเขามักกินเบียร์บ่วะพี่น้องเอ้ยโอ้มักเปิดเปิดเป๊ปซี่แล้วนี่
เป๊ปซี่เด้น้ำโค้กสไปร์อย่างแบบนี้แหละ
อื ม โดยโดยโอ้โหเท่
ปอ
พี่น้องเอ้ยสุดยอดเนาะอ่าโตไปจ้าพี่น้องเอ้ยต้องขอขอบคุณขอบคุณทั้งพ่อตุ้ย
เลย
โอ้
และแม่ตุ้ย
คือเลยเนาะ
หลายๆเนาะอ่าที่ได้มอบหมวกใบงามๆให้บ่เตียงพี่น้องเอ้ยขอให้แม่กับพ่อจงอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อพ่อกับแม่ให้ลูกมาสำใดก็ขอให้ไหลกับพื้นหาพ่อกับแม่ร้อยเท่าพันเท่าสา
แม่ สาทุเนาะเดี๋ยว
ธุ เนาะ อ่ะมื้อนี้ก็บ่เชียงมอบให้อยู่เฮือนสาวพรเลย
เดี๋ยว ไปซะเนาะอยู่นี่เลย
โชคดีก๊อกซองพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ฟ้าสาวพรพาไปเบิ่งบ่องแล้วกอดกุกเป้าได้ว่าโชคดีแล้วก็ได้โชคดีอันนี้อีกได้หมวกอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอเค แม่นเนาะเนาะโอ
เอาไปอีก
้
เอาไหม
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
เลยเลย
แต่บ่ต้องห่วงดอกสาวพรนะ
โดยเจ้าเจ้าอนุมัติน่ะลุงเฮ็ดแล้ว ใส่ถุงมาเรียบร้อยเอาสองต้น
โดยโดย
แต่สิ
เอาสองต้น
อืม
โดยเอาสองต้น อ่าตัวแทนของเจ้ากับบ่าวแม็กสองคน
ไปเดี๋ยว ลาทั้งอัน
โดยโดย
โดยเนาะ
สะพรทั้งโดลี
เอาโอเคสะพลเนาะ
โดย
อ่า
โดยล่าคือกันนะมาที่นี่ก็ได้
กดแล้วบ่ไผตู้ลุงให้เรียบร้อย
จะได้ได้เดินทางกลับก่อนเนาะ
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
แล้วบ่ โอ
อืมเออเลยนะ
เรียบร้อยแล้ว อ่า
้
จ้ะพี่น้องเอ้ย
โดย
ว้าวเนาะอาจจะบ่ได้รบกวนทางสะพรกับบ่แม็กได้พี่น้องเพิ่นก็สิมีงานไปต่ออีก ประมาณ3-4โมงแดงนี่แหละพี่น้องเนาะมีงานนัดไปอนนาถ่ายทอดสดพี่น้องเอ้ยอ่ารีวิวสินค้าพี่น้องเอ้ยเนาะถือโอกาสบ่เชียงก็ได้มอบหมวกที่ทางพ่อตุ้ยแม่ตุ้ยฝากมาให้ทางบ่เตียงเฮาพี่น้องเนาะบ่เชียงก็ได้มอบให้ได้เด้อเนาะโดยเป็นหมวกอนากันร่มกันแดดกันหนาวนี่แหละพี่น้องเนาะโดยก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางพ่อตุ้ยแม่ตุ้ยเด้อเนาะให้มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเนาะทำการทำงานกับธุรกิจก็ขอให้รุ่งให้เรื่องในการที่ การงานตลอดปีและตลอดไปพี่น้องเนาะนะมื้อนี้ก็บ่เสียงเสดลากับภาพบรรยากาศบ้านเฮือนซานของสาพรกับบ่าวแม็กนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะอยู่บ้านอาจารย์เมืองอาจสะบังทองแขวงสะหวรรณเขตพี่น้องเนาะไปเด้อเด้อเนาะสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนสบายดี